สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาเจอกับเซลล์น้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมน้องเฟิร์นมาแหลงใต้นะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมา ขายรถอีกแล้วนะคะ ในเวอร์ชั่นแหลงใต้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องเฟิร์นมานำเสนอในตัว4ประตูตัวสูงๆกันเลยค่ะพี่ๆรุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2017 นะคะ ราคาเบามากแค่69,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น5ยักษ์นะคะ4 5ยักษ์นะคะ นานๆจะเข้ามาทีสักครั้งหนึ่งนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าราคาเบาๆมามากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่69,000 บาทนะคะ เป็นตัว Toyota Vivo นะคะ ไมล์นะคะจะอยู่ที่101,000นะคะ ค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะน้องเฟิร์นจะพลิกกองด้านหลังไปให้ดูกันเลยว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เรามาดูด้านหน้ารถกันเลยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า มีการเปล่งโฉมใหม่ให้มีความทันสมัยค่ะ ค่ะในส่วนของโคมไฟข้างหน้านะคะ จัดเจล แบบนี้เลยค่ะ จะให้ความแสงสว่างนะคะ ในขณะที่เรา โดยสารรวมกับบุคคลอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือคนแก่คนเฒ่านะคะ จะเห็นชัดมากเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อรถนะคะ เป็นยางไหมนะคะ เป็นยางที่เบิกให้ไหมเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับกระจกจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ค่ะ เพราะว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้ผู้โดยสารนะคะ จะสามารถเห็นเราได้ยิ่งชัดมากเลยค่ะสำหรับฟิล์มกระจกรถนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นฟิล์มเดิมๆจากโรงงานค่ะ สามารถบล็อกแสงได้ดีมากเลยค่ะ มาดูในส่วนข้างล่างรถกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีกันชนทุกออกแบบมาให้สวยงามมากเลยค่ะ และลงตัวโดดเด่นมากแวววับทางคันจะมีตัว E อยู่ด้าน มุมขวามือตรงนี้นะคะ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นบันพลือมั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับบอก ผ้าสีกากีสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ไม่อมความร้อนด้วยค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะ ในส่วนข้างหน้าจอนะคะจะเป็นระบบ HM นะคะ แล้วก็ระบบ A ทุกอย่างนะคะ จะใช้งานได้หมดปกติหมดทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นนะคะ จะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปของน้องนะคะ น้องฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ